พรรคเนี้ยผมเอาใจช่วยเป็นพิเศษ
เออ
แล้วชอบด้วยสีพรรคเนี่ยผมชอบมากคือสีเหลืองไปที่ไหนก็โดดเด่นมาก
เหมือนกัน อ่า อ่า อ่า
แล้วตัวหัวหน้าพรรคก็มีผลงานเรื่องของจำนำข้าวมาแล้ว
ใช่
อภิปรายจนยิ่งลักษณ์ต้องหนีหัวซุกหัวซุน
อ่า
นั่นก็คือพรรคไทยภักดี
เป็นยังไง
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด
เป็นยังไง
หรือ ยี่สิบเอ็ด ของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ พรรคไทยภักดีหมายเลขยี่สิบเอ็ดถูกไหม
ฮะ
รหัสชีวิตก็ติดดาว ติดดาวในพรรคนะ ติดดาวหนึ่งดาวขั้วบวกจะสะดวกราบรื่นในการคิดการพูดคุยตัวเลขปัจจัยหนุนนะเจ็ดตำแหน่งคือตัวปฏิหารจะบันดาลให้บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่อยากได้และต้องการพรรคนี้มีดีอะไรจึงมีแต่คนดีๆมาสนับสนุนให้ราบรื่นปัญหาน้อยกว่าทุกพรรค
อืม
พรรคไทยภักดีนะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นตัวเลขพระจันทร์กับพระอาทิตย์ตัวเลขสองคือพระจันทร์มองดูภายนอกมีเสน่ห์นุ่มนวลส่วนเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์เติมท้ายจึงกลายเป็นความแข็งก้าวไม่ยอมก้มหัวให้กับสิ่งผิด นะคะสำหรับพรรคไทยภักดีหมายเลขยี่สิบเอ็ดของคุณหมอวรงค์เดชวิกรมที่กล่าวมาเป็นพรรคที่ประชาชนพึ่งได้ใจซื่อมือสะอาดนะคะรหัสชีวิตสองดาวขั้วบวกจะสะดวกในการคิดการพูดคุยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบลงตัวในสิ่งที่หวังและตั้งใจในเดือนพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปวันที่หนึ่งพฤษภานะคุณหมอวรงค์รหัสชีวิตติดดาวสองดาวขั้วบวกนะคะ
โอ้โห
แล้วพรรคนี่แปลกนะพี่วิเคยทายใช่ไหมเมื่อเดือนสิงหาบอกว่ามกราคมแล้วประเทศไทยแล้วหกหกจะมีต่างชาติเข้ามาทะลักทลายใช่ไหมเอาเงินมาให้เงินจะสะพัดแล้วคุณหมอวรงค์ได้พรรคที่สิบเอ็ดนี่นะเขาบอกว่าทรัพย์จะมาจากต่างชาติ
อืม
ที่มาของทรัพย์เนี่ยนะเป็นเลขเก้าแล้วรหัสชีวิตของเขาก็รหัสพรรคติดดาวด้วยรหัสเขาก็ติดดาวสองดาวอีกด้วย
ฮะ
อย่าดูถูกนะไม่ธรรมดานะคะ
อ่ะ นี่คุณหมอฟังไว้ผมนี่ก็เป็นห่วงเหลือเกิน
ฮะ
พรรคเล็กตังก็ไม่ค่อยมี
เออ
นะทำงานกันเอาชีวิตเอาทุ่มเทนะนี่ก็พูดกันแบบ ด้วยหัวใจนะ
ครับ
แต่อาจารย์บอกว่า
จะได้เลยแหละได้ดีเลย
ได้ดีได้ดีเกินคาดคิดคอยพิสูจน์ดูสิคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี